นุ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้าวเลขน้องนุ่นเขาจังจังๆ <laughs> ครับมาย้อนแสงบัดนี้สวัสดีค่ะบางหัน
ดีจ้ะ
น้องนุ่นบอกศูนย์เจ็ดเนาะ
จ้ะ
ป๊าดบอกถือสู้งวดพี่น้อง เป็นจังไดมื้อนี้ได้โตงวดไปเนาะค่ะน้องนุ่น เอฟ ซี ก็ตามหลายคนอยู่
อัน
คนแม่นบ่เอาเลยบ่จุดเลยบ่
ลาตีไว้สองเจ็ดกับเจ็ดสอง
สอง
แล้วก็เก้าแปดแปดเก้าแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งว่าเดือนสิฮอดนี้มันชนเดือนเกิดลาพอดี
โอ้ ได้มาแต่ไสค่ะ เลขตัวนี้
แต่ตอนนี้ก็เลขรถจ้ะเพราะว่าหลาในความคิดของหลาตอนนี้
ฝันบ่
มันมีคนมากระซิบว่าเลขงวดนี้มันก็ต้องเรียนสองกับเจ็ดอยู่แล้ว
แลนสองกับเจ็ด
แม่น
ขอให้น้องนุ่นจุดธูปให้พร้อมนะคะมื้อนี้ไหว้ก่อนวันพระเนาะค่ะ พี่น้อง เปิดโชคเปิดลาภนำกันค่ะ แต่ว่าเลขที่น้องนุ่นมีให้ เอฟ ซี แล้วงวดนี้เนาะค่ะ
อืม หมดก่อนเด้อ
โอ้ เป็นเป็นเลขมาแต่ไสก่อนค่ะ
เลขรถนี่ล่ะ แต่ว่ามีคนบอกว่าเลขงวดนี้มันสิแล่นเจ็ดกับสอง
แลนเจ็ดกับ
อืม
ค่ะ
สองบอกนี่เป็นคนหรือเป็นผีค่ะ
อืม
อันถ้าในความคิดเนาะอันนี้บ่รู้คือกันเนาะผีแบบเหมือนมีคนมาเว้านำ
จ้า เอ้า
แล้วมื้อนี้ก็
อืม
เจอผีหลอกอยู่โรงเรียนหลายมื้อ
โอ้เจออีกแล้วน้องนุ่นเจออีกแล้วครับ
เจอผีหลอกว่าสั้น
เอ่อไอจุกมาหาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ
เฮ้อจุกมาแต่ไสวะนะ
อืม เอ้าจุกมาได้ใส่มาได้ใส่แล้วน้องนุ่นฟังน้องนุ่นเบ้าแล้วครับแล้วว่าจุกมาได้ใส่ครับ
อัน
เอฟซี ครับ
ตอนแรก เริ่มแรกๆอะ
ค่ะ
ว่าจั่งซี้ว่า คือว่ามื้อนั้นประกวดเฟชชี่อยู่โรงเรียน แล้วครูเพิ่นบอกให้ผู้ใดที่เฮ็ดเฟชชี่อะไปแต่งหน้า
อืม อืม
แล้วแบบเพราะว่าไอ้จุกก็บ่แม่นละเนาะในความคิดเจ้าของเพราะมันบ่ได้มาจุกแหม
อืม
มันตัดผมรองทรงคือจั่งคนทั่วไป
อืมอืม
อ่าก็เลยว่าเอ้าเป็นรุ่นอ้ายบ่เห็นแต่งหน้า
อืม
ทาคิ้วแต่ว่าเสียดายว่าไปสักตามันไปเล่งถือบักกะแลงอยู่ตีนแหม
เออเห็นครับ
อันคือจังบักกะแลงเด็กน้อยที่เขาเกิดมาแล้วเขาซื้อมาใส่ขอเท้าขอมือจังซี้
อืม
อา
อันตอนแรกก็ว่าอ้ายอันคู่ทางใดแต่งตัวให้เจ้าเกาะแต่งคือจังอันบักกะแลงแขนข้อมาแท้ตอนแรกเขาเจ้าก็หันหน้ามาเบิ่งแหมเขาเจ้าแต่ว่าเขาเจ้าบ่เว้านำ
อืม อืม เออ เออ
แต่จำแต่ยายเว้าได้แล้วว่าถ้าผีเว้านำมันสิบ่หันหน้า
อืม
อันแรกคิดอยู่ผู้เดียวว่าถ้าว่าผีมันก็หันหน้าเว้าเออมันก็มายิ้มอยู่แต่มันบ่ปากซื่อๆใช่ไหม
ยืมปากกาเนี่ย
ไอ้ว่าความคิดตอนแรกอะบ่รู้นะว่าเป็นผีอีหลีคือในหัวตอนแรกกับที่ว่าคนเพราะว่ามันบ่แม่นไอ้จุกไง
เออ อืม อืม
มันตัดผมรองทรง
อืมอืม
แล้วก็ได้เว้าขึ้นมาว่าอ้ายทานำแน่ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะคือมาเอาของผู้เดียวบ่อยากลงไปผู้เดียวบ่มีหมู่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
หันหน้ามาเบิ่งแต่ก็ลงไปบันไดลงบันไดแต่ว่าก็บ่เว้าบ่ปากลาก็เลยบอกขึ้นมาจั่งซี้ว่าโอ้ยเจ้าก็จะแม่นยิงเนาะหน้าตาก็ดีจะแม่นยิงยิงเขาว่านี่ปากปากเจ้ากึกบ่ก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
อืม
หันหน้า
บอกน้ำเขา
หันหน้ามาแล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ย่างลงบันไดเอาไปถึงล่าสุดถามหมู่ไปฮอดชั้นที่หนึ่ง
อืม
สูมึงเห็นรุ่นอายที่ใส่บักกะแลงคอขาวบ่กูก็เห็นแต่มึงตัวย่างลงมาผู้เดียว
เออ
ก็เลยคิดเอาแล้วผีหลอกกู
อ
กูเว้า
ว้าย
เขาเลยว่า
ืม
กูกูเว้ามาได้จังอันกูเว้ากับเขาเจ้ามาได้จังไดว่าจากจากชั้นสามฮอดชั้นสองเขาว่าจั่งสิ
อืม อืม อืม
โอ้ถ้าสมมุติว่าเป็นผีดีว่าสิหักคอกูก็ตายตั้งแต่อยู่ชั้นสามแล้วเลยว่าจั่งสิ
เออ
มาเลยถามมึงว่า มึงว่าเห็นอีหลีบ่ฮึกูเห็นมึงย่างมาผู้เดียวนู่นอีหลีเขาเลยว่าสิ อ้าวกูเห็นรุ่นอ้ายเขาย่างแน่กูว่ากูคิดว่าเขามาประกวดเฟชชี่ว่าฉันว่าเพราะว่าอันนี้
อืม
กูบ่เห็นได้หมู่มันว่าจังซี่บ่เห็นกูเห็นมึงย่างลงมาอีผู้เดียวอีหลีสูบ่เชื่อถามผู้อื่นได้ถามรุ่นเอื้อยได้เขานั่งข้างหน้าเขาเห็นแต่มึงย่างมาผู้เดียว
อืม อืม
ถามอาจารย์ที่ประกาศก็ได้เขาว่า แต่ผู้ใดสนะแต่ว่าก็เลยมาคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเว้าผู้เดียวค่ะว่าเป็นผีอีหลีทำไมเขาถึงหันหน้าเว้ากับเฮาสั่น
อืม
แต่ว่าเขาบ่ปากซื่อๆเขาหันหน้ามาเบิ่งแต่เขาก็ยิ้มใส่ตอนตอนนี้ยังคิดอยู่ว่า
อืม
เขาต้องการสื่อสารหยังกันแน่หรือเขาต้องการมาบอกหยัง
โอ้
แต่แต่เขาบ่ปากบ่บอกแต่เขาขนาดหันสู่นาอยู่
อืม
อืม
สู่นาหันยิ้ม
อืม
แต่บ่บอกว่าน้ำเฮาซื่อๆ
อืม
แล้วมื้อนี้อัน
เออ เออ มื้อนี้คือว่าน้องนุ่นเจออีกบ่เอาบาดนี้ไง
มื้อนี้ก็เจอ อ่าลงมาจากห้องเรียนแล้วก็
อืม
อืม
ไปนั่งอยู่โต๊ะไม้หินอ่อนน้ำมาหน้าข้างๆแหละ
อืม
มันมีอ้ายลูกผู้หนึงอ้ายนี่ก็บ่รู้ดอกเนาะอัน
โอ้ยขนหัวลุกครับ
อันนี้ก็เลยเว้าขึ้นมาจังซี่
อืม
ว่าจังซี่ว่าเพราะว่า
ไม่ใช่สไลด์มีคนหัวอยู่
อืม มี
เพราะว่าอันรุ่นอ้ายบ่แม่นรุ่นอ้ายหรอกหมู่กันนี่แหละแต่ว่าเรียน
อืม
ค่ะ
คนละแผนกคือคือเป็นแฟนของหมู่อีกผู้หนึงคือเด็กช่าง
อืมอืม อืม
ค่ะ
คือว่าหลานนางโตมาหินอ่อนแล้วมันก็มานั่งข้างๆจู่ๆมันผลักล้มเลยแหมจู่ๆมัน
อืม
อืม
ย่างล้มมันเอาดากนางลงมันบัดนี้หัวมันด่วนเลยแหม
อืม
แต่ว่าโตเจ้าของหูอยู่แล้วว่าโตอันนั้นมันนั่งอยู่ข้างของของเจ้าของมาบอกก็คือบอกกับหมู่อย่าบ่ให้หมู่หูพิรุธจังซี่นะคือว่าเฮ็ดโตเป็นธรร้มดาปกติ
โอ
แบบว่าบ่ต้องตื่นบ่ต้องอิหยังไงในใจเจ้าของอะย้านอยู่เด้ย้านอยู่ในคิดอยู่ว่าเขาต้องการหยังกันแน่เฮ้ยเฮ็ดอิหยังผิดในโรงเรียนบ่เขาถึงตามหรือว่าเขาต้องการสื่อสาร
อืม อืม
อืม
อิหยังก็เลยว่าจังซี่
อื
แต่ว่าที่นี่ก็เลยว่า
ม
เอ๊ะมันก็บ่แม่นแต่ว่าผู้นั้นน่ะ ฝ่ายผู้หญิงอะหมู่หลานนะที่เป็นผู้สาวมันน่ะมันหัวขวามลงอะเลขเอามันขืนสู้เป็นหยังไรบ่เขาว่าจังซี่มันว่า กูอยู่ซื่อๆก็คือจังไม่ค่อยพักกูเขาโอ๊ยมึงคิดมากเกินไปแล้วมึงมึงนางดากก็ถือกันไปหินอ่อนนะมึงเลยหัวขวมก็เลยวางสิ
อืม
มันก็นางห้างไม่เห็นตัวเขาวางสีสงสัยอัน
อืม อืม
อืม
สงสัยอันมึงขี่ให้หายเขาเลยบ่อยากให้นางกับคนสวยอย่างกูเลยวางสิ
<laughs>
เออ
บ่บ่อยากให้มูเครียดบ่
เออ
ค่ะ
อยากให้มูสงสัยเลยว่า
เออเออ
<laughs>
โอ้สวยตายแล้วว่ะอ้าวถ้ากูบ่สวยมึงก็คงสิบ่หัวด่วนลงพุ่นดอกเขาวางสิ
เออ
เออ
มันแสดงว่ามึงขี้หายเพราะอะไรมึงนั่งได้นางไก่กูบ่ได้เออว่าไป
เออ
เออ
ไปพังพี่นะแล้วย้านหมู่
เออเว้าหยอก
เออ
เขาคิดหลาย
หมู่ไปค่ะ
เออเว้าเว้าบางๆไว้
เอออีอย่างมันอันนี้
ย่านเขาย่าน
อืม อืม
แม่นถ้าเราบอกกับผู้อื่นก็ย้านคน
<laughs>
อืม
แบบว่ามันแล้วแต่ความเชื่อ
ย่านเด้อเนาะ
อืมเออ
ของคนเนาะ
บัดนี้ตาตาน้องนุ่งน้องนุ่นเห็นนี่
นะ
อืม
เห็นแท้แม่นบ่นั่งอยู่ข้างนี่
ป๊
เห็น
แต่ว่าหมู่มานำกันนี่บ่เห็น
าด เพิ่นมีเส้นเนาะ
บ่เห็น
นั่นนะครับ คือ เด็กมีเส้นตั้งแต่หลายมือเลยครับน้องนุ่นว่า
เพิ่นมีเส้น
แต่ว่ามื้อวานนี้
อ่าคนผู้นี้ตาม
โอ้ย
มื้อวานนี้
อืม
ขนลุกพี่น้อง
มื้อวานนี้ย่างออกจากห้องเป็นเป็นเวรวันจันทร์เจ้าของก็เฮ็ดเวรแล้วแหละ
อืม อืออืม
คือเจอตั้งแต่วันศุกร์
อืม
แล้วแบบบ่อยากเว้าเนาะมันดึงหมู่เทิงเจ้าของก็ย้านนำสูอย่าฟ้าวลงไปจากห้องสูท่ากูนำแหน่เลยว่าหมู่ก็ว่ากูสิเอากระเป๋าลงไปไว้แล้วกูสิขึ้นมาหา
อืม อืม
ดึงคอเสียมาไว้มึงกูบ่แล้วมึงอย่าฝันมึงสิได้ลงไปเขาว่าจั่งซี้
เออเออ
ถ้ามึงบ่ท่ากูกูเซาเล่นนำมึงแล้วล่ะเออเออจ้า
อืม
<laughs>
แม่จ้าจะท่าว่าซั่นท่าจนเฮาเฮ็ดเวรเสร็จน่ะ
เออ
แล่นแหมมันย่างแบบว่าเฮายืนอยู่จั่งซี้แหละเฮานั่งอยู่จั่งซี้แบบย่างแม่โบกับหลายหันหน้าใส่กันมันย่าง
เออ
อืม
กายลาไปเลยแหมเกือบล้มแหม
อื
เออ
เหมือนมันย่างพาโตเฮาไปแหมมันบ่ย่าง
ม
เด้อ
หลีกแหม
โอ้
มันย่างใส่แล้วมันไปสอดทางหลังแหมหมู่
โอ้
โอ้อันอัน
โอ
บัดนี้นี่สิล้ม
้
ไอ
แขนอยู่จั่งซี้หมู่ก็เลยจับพยุงขึ้นทั้งสองเพราะว่าข้างละคนนะ
เออ
หมู่ถามว่านู่นมึงเป็นหยังก็ว่าโอ้กูเล่นบัลเล่ต์เพราะว่ามื้อนั้นตอนเที่ยงเล่นบัลเล่ต์มื้อ
อืม
อืม
วานนี่
อืม
วันนี้หมู่เลยว่าเออน่าจะแม่นมึงตากแดดนู่นอันเสียนักเรียนมึงเปียกเบิดมึงมานั่งพึ่งพัดลมน่าสิแม่นมึงอาจจะอากาศมันร้อนเกินไปมึงเลยสิเป็นลมเพราะว่ากูคิดช่วงนั้นแหละแต่ในความคิดเจ้าของคือมันย่างพาเฮาเลยแหม
อืม อืม อื
อืม
ม
มันย่างตามเฮาไปเลยอ่ะ
โอ้อันอัน
ถ้าถ้าหมู่พยุงบ่ได้นี่ก็
อันผู้ชายผู้นั้นน่ะอันไอไอไอเอิ้นเอิ้นเอิ้นเพิ่นเอิ้นหยังเกาะเอิ้นไอ้จุกบ่เอิ้นหยัง
แม่นค่ะ เราบ่รู้ว่าไอ้จุกหรือบ่แม่นไอ้จุก
ค่ะแต่ว่าเพื่อนกระซิบนี่ตัวใดก่อค่ะ
เพิ่นก็สิเพิ่นบ่ได้บอกเป็นเลข เพิ่นบอกแต่ว่าเลขงวดนี้สิได้สองกับเจ็ด
ทำไม
หึ
เจ็ดกับสอง
แม่น
เจ็ดกับ
อืม
เฮาก็ตีเอา
สอง
อืมตีเอา
ตีเอาเจ็ด
อีหลา
ครับ
สองนั่นตัว
ตีตัวใดลูก
ลาตีสองเจ็ดเจ็ดสอง
อืม
ค่ะแล้วค่ะเลขงูอันที่นั้นตัดหน้าก็อันตอนแม่บูมาสัมภาษณ์แล้วไปซื้อกัน
อืม
สุกี้นั่น
อืม
มีงูมาวนต่อหน้ารถล่ะตีเก้าแปดแปดเก้า
อืม
ว่ามันยังบ่ออก
เออเพราะว่างูงูมันม้วนขึ้นคล้ายๆเลข
อืม
แม่น
แปดแม่นบ่
ตัวใด
แม่น
สองหางอืม
ตัวใดลูก
แล้วก็เลขอายุเจ้าของสิบเก้า
อืมอ่า
อื
อืม
แล้วก็เก้าหนึ่ง
อายุ อ่าอายุน้องนุ่นครบสิบเก้าพอดี
ม
ครับ
อ่า
ค่ะ
เต็มสิบเก้าปีพอดีนะครับเอฟ
อื
ซี ครับ
ม
อื
ส่วนเลขกุญแจ
มหนึ่งเก้าละค่ะ
เลขกุญแจนี่ยังเหลืออยู่
อย่าลืมหันหัวเด้อเลขเก้าก็เลขหกพี่น้อง
อืม เออ อ่า
อืม
กุญแจยังเหลือตัวใดก็ลูกบ่ทันออก
อ่าเหลือสองเจ็ดเจ็ดสอง
เหลือสองเจ็ด
อืม
โอ
เจ็ดสอง เอฟ ซี ครั้บอ่าที่พ่อสวัยเคยบอกมาดูนะครับเนาะ
ค่ะแมนอยู่ สองเจ็ดเจ็ดสองเนาะค่ะก็น่าสนใจ
ราคาเลขงูที่
นี่คือแนวทางน้องนุ่นนะคะสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบแนวทางน้องนุ่นนะคะ บอกเด็กแม่นแม่นค่ะพี่น้อง
เอา
เข้ามาตลอด
อันไหนแต่เป็นตุกดินก็กลมลง
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น
แม่นอยู่ น้อง อ่าน้องไห่ศูนย์เจ็ด
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ